ในอนุสติทั้งสิบระการนี้พูดกันมาควบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานแต่บางทีบรรดาท่านพุทธาศาสนิกนชนัหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี้จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ วิธีที่จะใช้เป็นชาสมาบัติให้ถึงชาญสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งอา,อารมณ์ขออนิมิตอ่คือ,อาการของกรรมฐานอแนรนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานรุสติกรรมฐานอย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่ การทรงอารมณ์คิดมีอารมณ์คิดเรียกว่าคิดเป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำภาวนาแทนใช้คำภาวนาเป็นภาวนาควบคู่อารมหายใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละ ใช้ควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกแล้วใ,ใ,ในเมื่อลมให้ใจเข้าออกในเมื่อลมให้ใจเข้าออกส่งถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ส่งถึงฌานนั้น <S 2> <S 2> <S ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเข้าออกสามารถส่งได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมด ถ้าจะถามว่าอย่างจาคา,านุสติกรรมฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทำยังไงก็เหมือนกันในโคบคู่กังวลให้ใจเขาออกพออารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช่อารมณ์แบบนี้ภาวนาทมอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติศีลานุสติ เอวตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติการเตานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเรานั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่นาปานุสติแล้วกุมนาปานุสติไปถึงฌานสี่ อารมณ์จิตท,ทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยเรืออกว่ามาตรฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำมนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้โดยสายควบคุมกับลมงให้ใจเข้าออกดัง <c oughs> นั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบ ให้รู religion, ้เวลาวิชาปฏิบัติสอนใค้ให้ไปปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมหายใจเข้าออกควบทุกกองไม่่จะเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังขานุสติก็ตามหรือนุสติทั้งหมดท่านสอนให้รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการสรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อน,นาปาอนุสติกรรมฐานเป็นตัวชาญเป็นตัวยืนในเมื่อถึงชาญที่หนึง่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัวพอถึงชาญที่สองอนุสติทั้งหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมุติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสินถ้าจับภาพพระพุทธรูป ควบก,กับลมให้ใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ถึงฌานสี่อนาปานุสติเขาสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ที่ต้องควบอนาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจารย์ตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ไง่ายถ้าทรมานุสติล่ะทำมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้ว เพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วยแล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนก็บดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้จัดว่าเป็นเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะได้ต่อไป สำหรับสังขารุสตินี่ก็ไม่ยางจับภาพประสงค์เป็นอารมณ์มาศีลานุสตินี้ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานใน่จาคา,านุสตินั้นเราจับได้หมายก็าเอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอนาปานุสติกรรมฐาน สำหรับเทวตาน,นานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาาำภาพเข่งก็ได้รูปใดรูปหนึ่งเป็นอนุสติสำหรับโมรณานุสติจะนึกจับาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งสมาตั้งควบก,กับลมให้ใจเขาออกและก็สำหรับอุปสมานนุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับ ถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้บากท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจ้าก็จับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจรารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด่างของนิพพานคือว่านิพพานนังและนิพพานสุขขังอย่างนี้ได้ทั้งหมดให้สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติใจ้ถึงทานชานสีน้นมันถึงได้ทุกอย่าง ในเขาได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะืีว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเนอเป็นอนุวาเ <c oughs> มื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งส0บระการเข้าถึงฌานสี่แล้วหากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านทีวีโช ชะละพิญโยปฏิสัมพิทัพประต,ตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัพประต,ตเท่านั้น,จ,นะะจะเอาเป็นชะละจะเอาเป็นชลพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชะละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมากต้องใช้กสิซนทท้งสิบเายการเขาฝึกควบกัน และจำนาญในชายของกสินทั้งหมดอย่างนี้จริงจะสามารถฝึกให้เข้าทิ้งจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านเทวิชโชเลือสบิปฏิสัมพิทัปปะโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับเอ่อเทวีชโชคือด้านทิพยคุยานในเวลาที่ฝึก ที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นบริสัมมิทัป,ปโตก็เอากระสินกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธรูปก็ดีภาพพระสงฆ์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ทิ้งชานสีเป็นกระสินจับภาพ,รพกระสินแล้วเพื่อกระสินทิ้งไปจับพระรูปเขามาแทงคืออากาสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญญาจตนะวิจารณาวิญญาณอกินัญญาเจตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือไมว่าสัญญาณาสัญญาเจตนะพิจารณาทำคนไม่มีสัญญาคือความจำทำเหมือนไม่มีความจำอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปดหรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดอธิบายไว้ถึงปริสัมพิทายานอันนี้เราทำได้ ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยข้งมรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายว่าบางเอื่นถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปริสมิธายานขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหมเพราะว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกสอาจารย์ท่านรจนาตามแบบจบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกาสินสิบรายการว่าจะใช้เป็นสุขวิบัตสสโกก็ได้เตวิโชก็ได้ชาลาพิญโยก็ได้ปริสัมปัตปโตก็ได้ ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่นนั่นเป็นใช่ชละพิญโยไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปสัสสโกได้ในในในอนุสติสิบเตวิชโชนได้ไปสัมพัฒวิทัปโตได้ <c oughs> มาก็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกัน ว่าในอนุสติทั้งสิบราการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานจะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่านต้องการอนุนอนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จำเป็น แตาหากว่าท่านไม่ใช้นุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสำคัญที่สุดในนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนบไว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาดหรือว่าในกรรมฐานสี่สิทั้งหมด ท่านอย่าทิ้งนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้เลยแต่ก็ว่าบังเอิญชาญนาปานนสติกรรมฐานและกรรมฐานอ,อื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสัน อาณาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สําหรับของทุกท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านรมีได้แล้วเราก็ทําอะไรทุกอย่างได้ถ้ายะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในด้านสินสิบพระพุทธโคสาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็จะขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์ฟุ่งสรางของจิตถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งสรางของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประคองคือว่านกะสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมละ่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่าน่ฟุ้โฟสานอย่างสมมติว่าท่านจะจับปฐวีกสินเอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไ่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทําได้ไหมแต่หากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทําไม่ได้แต่ถ้าผู้ทรงฌานล่ะเขาจะทิ้งอนาปานุสติกรรมฐา,านไหม ็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถที่ที่อนนาปาุสติกรมฐานได้ถ้าที่อนนาปาณสติกรรมฐานเสร็จแล้วไม่มีผลแล้วก็ถ้าหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกรสินสิบ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิ้นใช้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วเพราะเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมความว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะ ใอยคำจาเขียนว่ายังไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวกระรนตัวการส่งตัวว่าสอนาชั้นแบบไหนยาเขียนอย่างไงก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกคนนะเป็นอนุว่าท่านสามารถจะทําได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าทานเองนคล่องแล้ว ข้อนี้มีระมาชั้นใดแม้ท่านจะทรงชานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรว,รวมกาลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงชายขั้นไหนแล้วก็ทาขั้นนั้นได้ทันทีถ้าถามถ้าจะถามว่าอนาปานุสติใช่ตรงไหนบอกใช่พร้อมกันพอน,นึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องสงอนนาปานุสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามที่เอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัดกับภาษาดีบุตรเป็นพระน์อาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระน์ว่าอน,นันทาดูก่อนอนน์แต่ถาคตเองก็เป็นผู้มากเพระดานาปานุสติ นี่ท่านนันหลายที่มีความหลงคิดว่าสมถะกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถะกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้ธรมาไม่ปฏิเสธเพราะนี้ท่านเข้าใจถูก แต่แล้วแต่ละท่านก็บ,บอกว่าสําหรับสมถกรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผลต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพขาฟังเขาอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับวิปิพันากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐาน40อย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลยหรือว่าไม่ได้ใช้มหาติปฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปควบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสนาอย่างเก้าก็จะต้องขอถามนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์กําลังใจของท่านที่กําลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิไม่นขนาดนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรเื่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาไขคร,รวนเป็นตัววิปัสนานี่ขอบรรดาลท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ <c oughs> นี่อแต่มาไม่ได้บรรนามใครแต่เพานท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐา,านหลายท่านเดวยกันมาปรารให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาคลีจะไปอุตรดิตถ์มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามภรษาก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่ภรษาก็ตอบท่านบอกว่า40่สิบภาษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไม่ไม่ทำบ้างเล็กๆในน้อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกว่าสบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ยมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอารหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอาริยเจา้าหมายความวาไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาธรรมพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย,าย่างใดอันนี้พระอ,อริยเจ้าธรรมดาทําไม่ได้อย่างพระมหาระสบเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างด้วยทำอะไร ทำไปแล้วเกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรอย่าทำเลยกระสบมันไปมีสายของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทรรมไม่ได้ด้เป็นอันว่าพระหาานนั่งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดแตะพระหนา์นั่งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารูปเปกขายาหนีพระอาหารหันตั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมหากรกศพก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เจ็บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวมดาย่อมมีบุญเขาพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ดูว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็สแสดงว่ามีบุญญาธิการน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหาไกระสบออกจากนิโรทัศมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนทำมหากระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจึิงไปโปรดก็ให้ท่านใส่บารเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจึงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาแต่พระมหากระสบก็ต่อว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน เพาะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสันผ่อใสามากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหากระสบซึ่งเป็นประธานบริสัมพิธาย,ยางก็ยังเผลอเฉหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมถะสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกรุมให้ใจเขาออกได้ทรงฌานได้แบบสบายส แต่ต่อมาเห็นว่าสมถภา,าวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้เที่ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาญาณอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นคนนั้นไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท่านแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดจึงถามนั้นว่าเวลาพิจรารณาวิปัสนาญาณอารมณ์ใจไม่คุมโตอยู่ได้ไหม ท่านบอกว่าได้แบบสบายๆเร่างน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สาม,มารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหระภาวนาท่านนิ่งก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ให้อารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหน รวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท,ท่านยังมีอยู่ท่านกลับหานมาถามมารู้เลยบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงพาะก็บอกว่าเคยทำอ,อาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแนวต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสสนาญาณก็ไม่ได้คุยอะไรมาก พูดก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจขัน้าเสแล้วมันก็จบกันหันหันมามองดูหนะ้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสำหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคธนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังต่ายอุจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระรมโคด้านอราหาันร,รบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆน้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี